สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยูมิทีวีนะฮะกับผมยูมิในเกม อะไรนะไม่ได้เล่นนานลืมเกมจีบหนุ่ม Yaoi จะเอาไว้ซะคู่ของฉันคือนาย Five Nights at Freddy's นะฮะ ก็เห็นว่ามันเปลี่ยนหน้าปกก็น่าจะอัปเดต Data ใหม่แล้วก็มา cast กันเลยก็แล้วกันก็วันนี้ถ้ามีเสียงซ่าๆก็ต้องขออภัยนะหูฟังใหม่นะไม่ใช่ได้ใช้หูฟังโทรศัพท์เหมือนครั้งก่อน งั้นเล่นต่อเลยก็แล้วกัน เมื่อครั้งก่อนเราหยุดไปตรงนี้ใช่ไหม ได้ยินเสียงซาวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะถ้าหากไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยด้วย ก็ Data ตอนต่อไป อันนี้เราอ่านไปแล้วใช่ไหม Data 15เมื่ออยากจะปรึกษากับปัญหาบทของไม้ มาเล่นประมาณ1อาทิตย์แล้วอ่ะเพื่อนก็เยอะขึ้นแล้วด้วยก็ดีนะแต่ เฮ้ยไอ้หน้าหญิงกินข้าวกันเปล่า แล้วก็มากอดคอไหมนะฮะ ก็ได้อยู่หรอกแล้วไม่ชวนโฟนกายเหรอ เฮ้ยไอ้แว่นนายจะมากินข้าวกับพวกเราไหมอ่ะ ได้เพอร์เพลกายคุงคุงด้วย จากนั้นพวกเราก็เดินมาที่โรงอาหาร น้อยไอ้พวกนั้น ต้องแจ้งเฟรดดี้แล้วล่ะบนนี้ ครับ อ้าวฟ็อกซี่บอนนี่พวกนายมาทำอะไรที่เนี่ยนึกว่าจะเป็นไม้สักอีกอะ แกยังไม่รู้เหรอไม้โดนฉุดไปแล้วนะ ฟิวขาดเลยฮะว่าไงนะไม้โดนฉุดเหรอ ครับ โดยที่โดนฉุด โดยโดนฉุดโดยเหล่า Purple นะคะ Purple ครับ น้อยไอ้พวกนั้น กินอะไรกันดีฟ้าพวกนาย โฟนกับไม้ฮะพูดว่าแล้วแต่ เฮ้ยเฮ้ยจะดีเหรอ <laughs> จะดี ถ้าฉันสั่งพวกแกต้องกินนะ เอาหน้า ไอ้ม่วงรีบๆสั่งเถอะ โอ้โหดร้ายได้รอแป๊บไปจองที่เลย ฉะนั้นผมเองก็ไปจองที่ให้ Purple Guy อ้าวคุณไม้ ขอนั่งด้วยนะครับเจเรมี่นี่เองอ๋อสวัสดีครับได้สิ ขอบใจนะ ไม้ อ้าวเฟด จากนั้นผมก็โดนเฟดดี้ฉุดไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ ไม้นายนี่มัน เอ๊ะ จากนั้นเฟดดี้ก็เข้ามากอดผมเอ๊ะกอดทำไมนะ เฟดดี้ ทำไมเหมือนมีหยดน้ำใสๆตกลงมาไหลเราล่ะหรือว่าร้องไห้ ไม่นายรู้หรือเปล่าน่ะฉันหึงนายนะ รู้แล้วน่าหยุดร้องไห้ได้แล้ว ก็ได้ จากนั้นผมก็เดินลากเฟดดี้กลับโรงอาหาร ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ ใส่หูฟังต่อ เจอกันนะไอ้หน้าหญิงไปกันเถอะโฟนกาย พวกนั้นกลับกันแล้วเหรอ ก็แน่ละ ไม่เคยรอกันสักวันน่ะ จากนั้นผมก็เดินกลับบ้านคนเดียว และระหว่างกลับก็เปิดเพลงไปด้วยแหละนะ พร้อมไหมพวกนาย พร้อม จากนั้น พวกเราก็เข้าไปข้างใน อ้าว มีธุระกับผมเหรอครับ ใช่ครับ จะมาปรึกษาเรื่องความรักสักเล็กน้อยน่ะ งั้นได้เลย แต่ก่อนอื่นผมชื่อแบ็คนะ เป็นผู้สร้างเกมยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่สร้างเกมดีๆมาให้เล่นนะฮะ แล้วทำไมผู้สร้างเกมถึงมาอยู่ในเกมล่ะ แหมเขาให้คำปรึกษา แค่นี้แหละ แค่นี้แหละนะ เอาละใครเริ่มก่อนล่ะ ผมครับ โอ้โห ฉันรู้นะว่าไหนชอบไหมอ่ะ แต่ว่าอย่ามัวแต่ขี้อายไม่กล้าแสดงความรู้สึกไปล่ะ ไม่งั้นจะโดนหมีกับจิ้งจอกฉกไปนะส่วนเฟดดี้นายน่ะ เป็นคนโรแมนติก ชอบลุกอย่างเดียว <laughs> ชอบลุกอย่างเดียว แป๊บหนึ่ง ชอบลุกอย่างเดียวอ่ะ ระวังไม้จะเลิกชอบนายและเกลียดขึ้นมานะ ส่วนฟ็อกซี่นับว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในกลุ่มทั้ง4คน ไม้ชอบฟ็อกซี่มากที่สุด เพราะว่าฟ็อกซี่น่ะคอยดูแลไม้ หรืออะไรต่างๆนานา เอาเป็นว่าก่อนออกไปผมมีคำถามประเทืองปัญญา ต้องช่วยกันตอบโอเค มีนกเกาะอยู่บนกิ่งไม้3ตัวนายพรานยิงดังปังปัง มีนกตัวหนึ่งตกลงมา ตัวหนึ่งบินหนีไป และอีกตัวหนึ่งยังเกาะอยู่ที่เดิม เพราะอะไรตอบมาให้ได้นะ จะรู้ไหมเนี่ย จะรู้ไหม ไม่รู้ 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 <laughs> ยังไม่ถูกครับแต่ใบ้ให้แล้วกัน เอาตัวพยัญชนะไม่เอาตัวพยัญชนะมาใส่เอง ใบ้ตัวหนึ่ง ตาขีด อีกตัวหนึ่งแจ้งต่อ อีกตัวหนึ่งอยู่บน โอเค ก็น่าให้ผมใบ้นะ ตัวหนึ่ง นะ ถ้าหากให้ผมเดาก็ ตัวหนึ่ง ตายนะ อีกตัวหนึ่งไปแจ้งตำรวจ ตัวที่อยู่บนกิ่งไม้อะคอยเป็นพยานใช่ไหมถ้าหากคิดไม่ผิดนะ ก็จำไว้ว่าเป็น ยอยักษ์ จอจาน งองู แล้วก็นอหนู นะจำไว้นะครับทุกคน คำที่ขีดอย่างเนี้ย มีอะไรบ้างที่ให้เติม โอ้โห ดีที่ไม่ต้องเอามาทั้งประโยคนะครับ ไม่งั้นตายหาพอดี ยอยักษ์ใช่ไหม จอจาน งองู นอหนู เก่งมากออกไปได้ จากนั้นพวกเราก็เดินออกไปข้างนอกแล้วรีบตรงดิ่งไปที่บ้าน แจ้ง นิยายไม่แต่งแล้ว แต่งนิยายเรื่อง Ao no Exorcist แทน แต่ก็แต่ง VN อยู่นะ ขออภัยทุกท่าน Data ที่จะจบคือ 16 ครับ งั้น Data นี้จะมีตัวเลือกนะว่าเอาเป็นใคร เอาใครเป็นคู่ของไม้ คือ Data 16 จะเป็นตอนจบใช่ไหม โอ้ เพราะฉะนั้นให้เลือกว่าใครเป็นคู่ของไม้ เซฟ Data 16 ถึงเวลาเลือก เฮ้อเอาเป็นว่าต้องไปโรงเรียนอีกเหรอ บ้าหรือเปล่าอ่ะคุณไม้ ฮะ วันนี้เป็นวันหยุดไง เออฮะ จากนั้นผมก็เดินเข้าไปบ้านปะโถลืมได้ไหมกระทั่งวัน อายจุง เฮ้อ งั้นนอนอยู่บ้านดีกว่า ก่อนที่ผมจะล้มตัวนอนลงอ่ะ ก็ดันที่ถึงใบหน้าของพวกเฟดดี้ บอนนี่ แล้วก็ฟ็อกซี่ ชิก้าไม่เกี่ยวนะจ๊ะ แล้ว เราจะคิดถึงพวกนั้นทำไมเนี่ย หรือว่าฉันจะชอบ ฉันจะชอบ ฉันจะชอบ ผมอยากรู้ว่าใครจะ service ใครมั่งนะคะ แต่ผมไม่รู้นะ คือคำตอบแรกคือผมจะเอาตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะ ไม่ได้เป็นสาววายนะ คือเป็นผู้หญิงปกตินี่แหละ แล้วพอมันมาเป็นตัวคนอ่ะ ผมชอบบอนนี่มากที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะเลือกบอนนี่ก่อน ฉันชอบบอนนี่ ถ้ามีเสียงของข้างนอกต้องขออภัยด้วยนะคะ หลังจากนั้นผมก็เอาหัวโขกกำแพงหลายรอบก่อนที่จะมีเลือดโชกตัว คุณไหมครับ เราออกไปเที่ยวกันไหม ก็ดีนะ จากนั้นบอนนี่ก็จูงมือผมแล้วไปที่ใดที่หนึ่ง เดี๋ยวนายพาฉันมาสนามบินทำไมเนี่ย เราจะไปเกาะฮาวายไงล่ะครับ โอ้ จากนั้นบอนนี่ก็ขอตั๋วขึ้นเครื่องบิน2ที่ก่อนที่จะเดินขึ้นบนเครื่องบิน ว้าว ผมจะไปเกาะฮาวายเพียบเลยนะครับ โปรดทราบในขณะนี้เครื่องบินกำลังบินไปเกาะฮาวาย เพราะฉะนั้นถ้าต้องการอะไรบอกมาได้เลยค่ะ คุณไหมจะเอาอะไรไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอะไรหรอก งั้นเหรอ ผมไม่เอาแล้วกันอ่ะ จากนั้นเครื่องบินก็ บินลงเหนือพื้นดินแล้ว ซึ่งบอนนี่จะเมาไหมนะ กลีบเมฆสวยชะมัดอะ ถ้าหากผมพูดดังไปก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าพอผมใส่หูฟังผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองไง ผมก็เลยต้องตะโกน <laughs> แล้วครับ แต่ว่าคุณไม้สวยและน่ารักมากกว่าตั้งเยอะเลยอ่ะ สวยเหมือนนางฟ้าด้วยอ่ะ ตอนนั้นผมหน้าแดงอ่ะ ผมหน้าแดงไม่หยุดแล้วอ่ะ เจ้าบ้า ใครพูดในที่สาธารณะกันฟะ ฮ่าฮ่าขอโทษนะครับ จากนั้นบอนนี่ก็เอนตัวลงมาที่ไหล่ของผมก่อนที่จะหลับตาลงง่วงนอนเหรอเนี่ย โหสวยมากอ่ะไม่เคยมาเลยแฮะ ก่อนที่เครื่องบินจะ ลงผมก็ลากบอนนี่ไปที่ชายหาดซะแล้วอ่ะ น้ำทะเลสวยมากเลยอ่ะครับ ฉันเคยเห็นแต่ในหนังสือ มาลองไปจริงๆบรรยากาศได้กว่าเยอะเลยอ่ะงั้นเหรอครับคุณไม้จริงสิ มีบ้านเล็กๆให้เราได้อยู่กันแค่2คนด้วยอ่ะ จากนั้นบอนนี่ก็ลากผมไปที่บ้านพักตากอากาศ ถ้ามันจะหรูขนาดนี้นะบอนนี่ แหม ไปเที่ยวกับคุณไหมอ่ะก็ต้อง หรูนิดนึงสิครับจริงสิในช่วงตอนกลางคืนเนี่ย จะมีศาลเจ้า เจ้าหนึ่งอ่ะจะจัดเทศกาลอะไรสักอย่างด้วยครับแถมมีดอกไม้ไฟด้วยอ่ะงั้นเหรออดใจไม่ไหวแล้วแฮะ จากนั้นผมก็พาบอนนี่ไปเล่นน้ำทะเลเพราะว่าจะฆ่าเวลาเฉยๆอ่ะนะ ก่อตั้งปราสาททรายดีกว่านะ น้ำนี่ ก็ชัดใสจริงๆอ่ะ ขออนุญาตนะครับ10 นาทีนะครับ จากนั้นผม ก็งมลงไปดูปลาซึ่งปะการังอ่ะสวยกว่าที่ อื่นซะอีกอ่ะ ผ่านไปหลายชั่วโมง ในที่สุดก็มืดเอาละเอาละเชิญบอนนี่ไปกันเลยอ่ะ โอ้ สวยมาก โอ้ my god ว้าวสวยจริงๆนะครับเนี่ย นั่นสิ แอปเปิลเชื่อมน้ำตาลของหนูอ่ะ เอาแล้วไงผมเผลอทำขนมของ เด็กผู้หญิงตก จริงสิก่อนเข้ามาจะแจกขนม นี่ เอาให้แล้วกัน เด็กน้อย ขอบคุณค่ะพี่ชาย คุณไม้ใจดีจังนะครับเนี่ย งั้นเหรอแล้วดอกไม้ไฟจุดกี่โมงล่ะ โอ้ได้เวลาแล้วล่ะ จากนั้นบอนนี่ก็ลากผมไปที่วิวสูงๆเพราะตรงนั้น เหมาะมากที่จะดูดอกไม้ไฟอะนะ โหทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย นั่นสิครับ ถ่ายรูปแป๊บ บอนนี่ ครับ ขอบคุณนะ หลังจากนั้นแจ้งวันทำงานของไม้สัก ภาค3เร็วๆนี้นะครับอดใจรอซะอ้าว แอปปี้ N2 บอนนี่ซักนายมากเลยนะบอนนี่ ผมพูดก่อนที่จะยืดตัวไปที่ปากของบอนนี่อ่ะใช่ไหม ผมทั้งเขินและอายมากก่อนที่จะ อายมากก่อนที่ความเขินอายจะกลายเป็นความรู้สึกที่ดีอะนะ จบกับ Happy End 2 นะบอนนี่นะก็ โอเค 13 นาทีนะคะ ก็ ถ้าหาก cast ไม่ถึงประมาณตอน1ชั่วโมงเดี๋ยวจะ cast ให้จบทุกคนเลยก็แล้วกันเนาะ เสียงดังหรือเปล่านะไม่รู้สิ แต่ก็แอบเสียใจเบาๆนะเกมนี้ก็สนุกอยู่ แล้วแบบ มาจบแล้วอ่ะ เสียใจอ่ะ <laughs> ทุยอันนั้นก็มากไปนะอุ้ย ผมเบื่อมากที่แบบ เล่นอะไรอยู่แล้วมีอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ยเบื่อโคตร อันนี้ก็เหมือนเดิม ผมว่าเฟดดี้ต้องเป็นของที่ epic มากเพราะฉะนั้นผมเลือกฟ็อกซี่ก่อนก็แล้วกัน ฉันชอบฟ็อกซี่อ่ะ สาวนี่มัน จากนั้นผมก็ต่อย ใส่กำแพงหลายๆรอบอ่ะก่อนที่ฟ็อกซี่จะเดินเข้ามาเห็นอ่ะ เฮ้ยนายไม่เจ็บหรือไงอ่ะ อ้าวมาได้ไงเนี่ย ก็ได้ยินเสียงใครต่อยอะไรก็เลยรีบมาดูน่ะ ไปงานโรงเรียนกันไหมอ่ะ ไปสิ จากนั้นผมก็เดินตามฟ็อกซี่ไปเฮ้องานโรงเรียนเหรอ แจ้งภาพดำนี่คือหาภาพไม่ได้ครับโอเคครับ ว้าวสุดโค่ยไปเลย เราลองไปเดินเล่นหลายๆที่กันดีกว่าเนาะ โอ้ จากนั้นผมก็แวะเดินดูกิจกรรมที่ เขาจัดขึ้น มาซึ่งแน่นอนว่า ผมก็ต้องร่วมเล่นอยู่แล้วอ่ะไหมไอ้นี่คืออะไรน่ะ อ๋อ มันคือที่คาดผมน่ะ งั้นเหรอ เหมาะกับไม้แน่ๆเลยอ่ะ <laughs> จากนั้นฟ็อกซี่ก็ซื้อมาใส่ให้ผมผมไม่ใช่ผู้หญิงนะเฟ้ย เหมาะมากอ่ะน่ารักเฟ้ย เหรอ จากนั้นฟ็อกซี่ก็เดินไปทั่วงานโรงเรียนจนมืด ไหม ฮะ อ่ะฉันให้ เขาให้ดอกไม้กับผม เหรอทำไมล่ะ ให้ทำไมเหรอไม่ต้องรู้หรอก จากนั้น แจ้งวันทำงานของไม้ภาค3จะทำเร็วๆนี้นะครับอดใจรอซะ ภาพหลังนี่มัน Happy End 3 Foxy มาเป็นของฉันซะนะ จากนั้น Foxy ก็กดผมลงกับพื้นเฮ้ยนี่มันที่สาธารณะนะเฟ้ย ไปแล้วครับ <laughs> ไปต่อกันเลยนะครับโอ้โหเรื่องนี้นี่สนุกใช้ได้เลยอ่ะใช่ไหมทุกคนคิดอย่างนั้นใช่ไหม เล่นต่อนะฮะ แล้วก็จะไปโผล่ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าเราต้องเลือกเฟดดี้นะ แล้วก็ค่อยเลือกไม่ชอบใครนะผมว่าไม่ชอบใครน่าจะได้ bad end หรือไม่ก็มันจะไปทางฝั่งชิก้าดิไม่รู้นะคิดไม่ออกเหมือนกันนะ ฉันชอบเฟดดี้ จากนั้นผมก้มหน้าลงโกรธความเขินอะ กำลังโหลดฉากเลย อันนี้ช่วงเวลาเน็ตผมกากนอนรอแป๊บ เอามาแล้วก๊อกก๊อกก๊อกจู่ๆก็มีคนมาเคาะประตู ซึ่งต้องทำให้ผมปั่นหน้าหนีแล้วเดินไปเปิดประตู โย่ไม้ มีอะไรเหรอเฟดดี้ อยากจะชวนนายไปเที่ยวสวนสนุกน่ะ วันนี้วันหยุดไงล่ะ แกตัวนี้เป็นกอไก่ด้วยนะครับ งั้นเหรอไปสิ จากนั้นผมก็หยิบเสื้อตัวหนึ่งที่ดูสบายๆมาใส่แล้วไปกับเฟดดี้ โอ้นี่มัน ดิสนีย์แลนด์หรือเปล่าวะไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันดูไม่ออกโหใหญ่โตมากเลยเนาะไหม ใช่ใช่ จากนั้นเฟดดี้ก็ จับมือของผมแล้ววิ่งเข้าไปในสวนสนุกอะ เฟดดี้พาผมมาที่นี่คือ รถไฟเหาะ ขึ้นกันขึ้นกัน จากนั้นเฟดดี้ก็ยื่นตั๋ว แล้ว ขึ้นไปนั่งอ่ะโดยที่มีคนมาเล่นเครื่องนี้แค่2 คน ก็กลัวความสูงกันหมดเลยอ่ะผ่านไปไม่กี่วินาทีอยากจะอ้วกอ่ะ แค่นี้จะอ้วกเลยเหรอ จากนั้นผมก็ไปยึงตัวเฟดดี้ขึ้นไปนั่งพักผ่อน เป็นไงยังอยากเล่นอยู่ไหม โอ้อยากมากเลยอ่ะ ไม่กี่วินาทีผมก็โดนลากอีกแล้วอ่ะ โอ้สวย ผ่านไปหลายชั่วโมงก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดลงผมเห็นเฟดดี้อยากเล่นไอ้หมุนหมุน อันนี้ผม ก็ต้องเล่นอยู่ดีอ่ะเพราะว่าหมอนั้นไม่เคยมาที่สวนสนุกนี่นา งั้นฉันเล่นนะนายรออยู่นี่ล่ะไหม ขึ้นไปด้วยกันสิจ๊ะ จากนั้นเฟดดี้ก็ขึ้นไปนั่งก่อนที่ เครื่องเล่นนี้จะหยุดทำตัวเหมือนเด็กซะจริงๆนะ ผมเดินไปเรื่อยๆจนจะ นี่มันของเล่น basic ในการบอกรักเลยนี่นะ ผมเดินไปเรื่อยๆก่อนจะเจอชิงช้าสวรรค์และแน่นอนผมต้องชวนเฟดดี้ไปเล่นบ้างแหละนะ เพราะว่าจะได้ดู วิวสวยๆด้วยอ่ะ ขึ้นไปกันเฟดดี้โอ้ จากนั้นผมก็เดินขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์โชคดีฮะ ให้เล่นฟรีด้วยโอ้โหโอ้ สวยอ่ะ ถอยไป1 ชั่วโมงผมเงียบมากอ่ะ ผมเงียบมา ตลอดเพราะว่าจะชวนคุยอะไรคงไม่เหมาะกับบรรยากาศอ่ะจริงสิ ชมวิวดีกว่าเนาะ สวยจังนะ แต่นายสวยกว่านะ อะเอ๊ะตะกี้เขาชมผมใช่ไหมอ่ะทำไมใจเต้นทุกทีเลยนะเนี่ย งั้นเหรอ อืม นี่ไม้ ว่าไง เฟรดดี้ค่อยๆเอาหน้าเข้ามาใกล้กับผมแล้วพูดว่า ก็แสดงว่าจบแล้ว แจ้งวันทำงานของไม้ภาค3จะทำเร็วนี้นะครับ อดใจรอซะ อันนี้คือจบแน่นอน
จะจดจำไว้ทุกทุกครั้งช่วงเวลาที่เรามีฝันและวันดีๆฉันไม่มีวันลืมและฝากความหวังว่าเราจะคืนมา
Happy End 1เฟรดดี้สลักนายนะ จากนั้นเขาก็ประทับริมฝีปาก ของผม เขาก็ประทับริมฝีปากแล้วที่ปากของผมนะ ซึ่งในตอนนั้นผมก็อยากจะเป็นลม แต่ว่าความรู้สึกที่ดี และความอ่อนโยนของเฟรดดี้มันทำให้ผมรู้สึก อยากให้เวลาหยุดแค่ตรงเนี้ยตลอดไป
ความบังเอิญบนทางเดินเดิมที่ฉันได้เดินผ่าน
เพียงพอนะครับ ต่อไปไม่เลือกใครเลย มันจะเป็น bad end bad end ตอนจบวะเนี่ย ไม่ชอบใครทั้งนั้นแหละ Thanks for playing ขอบคุณที่เล่นจบอ่ะ ประกาศข่าวดี วันทำงานของไม้ จะสร้างภาค3ครับ รอเล่นได้เลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเจอกันนะครับ นี่ไง ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่นก็แล้วกันนะ ก็เอาเป็นว่า thank อันนี้ thank for playing ผม thank for watching ก็แล้วกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ ไปละ